ดูรถเก่งนั่นดิเข้าไปได้ไง
โอ้โหเบนนะเว้ยเบน
อย่าลองปิดแอร์ครับ
เออปิดแอร์ก่อนปะ
เนี่ยท้ายเลยเนี่ยเจียบข้างหน้า
อืม
ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
ใครบอกไม่ลึกอ่ะ
มอไซค์ดับ เนี่ยขับรถเนี่ยมันต้องเปิดกับอย่างนี้ถ้ามัน
โอ้โหควัน
มันตีขึ้นนี่
ควัน
น้ำอ่ะมันไม่ได้
เปิดกระจกสิแม่
เนี่ยเขาเขาเปิดกระจกเขาจะไม่เปิดแอร์โบ
เฮ้ยบางคันเขาก็เปิดนะเนี่ยเขาเปิดอยู่ทางนั้นนะ
แอร์เวลาเปิดลุยน้ำเนี่ยแอร์มันจะตีเข้าเครื่อง
นั่นน่ะควันดูควันดิ
อ๋อ โอ้โห
ตีเข้าเครื่อง
ไม่รอดแล้วแหละ
อืมโอ้โห
<laughs> จะรอดไปบนนั่นน่ะ
โอ้โหอันนี้ต้อง ถ่ายวิดีโอมันมากเลย
อือหือดูควันดิ
โอ้โห
โอ้รถคันนี้โชคดีอ่ะขี้โกง
จะดับเอาไอ้รถ
เขาที่กรุงอะไรล่ะลูก
อันนั้นน่ะนั่นน่ะอุ้ยเฮ้ยอุ้ยมัน
อุ้ยเขาดับนะ
ดับเพราะว่ามันมันครึ่งล้อแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังจะฝืน
มันครึ่งล้อแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยกลิ่นมาเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ยกลินหอมมากเลย
มันครึ่งล้อแล้ว
แล้วคันนี้รอดได้ไง
เขาขอทางแล้ว
ต้องให้เขาเข้าขวาก่อนรถมันครึ่งล้อ
ควันแบบขโมงเขม็งเลย
อ๋อมันมาติดช้าตรงเนี้ยน้ำมันท่วม
อืม
ท่วมหนักเลยอะ เราต้องติดไอ้นี่ต้องเปิดกระจกไม่งั้นมันไอ้นี่รถอะ
เหมือนเราอยู่ตรงทะเลแล้วเรานั่งเรือยอชเลยเนอะ ไม่ฟังเจต้องเปิดไหมไม่ต้องนะ
ก็ได้แต่เจ๊แจนกลัวคนมันซิ่งมาปะล่ะ
ไม่เอาหรอกไม่ต้องดีกว่า
ฝั่งขวาละฝั่งขวานะมันไม่เอาเราแต่ฝั่งเนี้ยมันเอา
ก็นั่นเลย